อันนี้ไปรวบคากุฏิ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะซึ่งเสพยาบ้า พร้อมของกลางนะครับ พร้อมของกลาง ก็เป็นวัดแห่งหนึ่ง อยู่ที่อำเภอบางระจัน หลังถูกพ่อค้ายาบ้าซัดทอด กว่าจะรับสารภาพเล่นเอาเหนื่อยพอสมควรแล้วครับ สุดท้ายยอมจำนนเพราะ ตรวจฉี่ตรวจฉี่แล้วเป็นสีม่วง พอไปค้นกุฏิเอาละครับเจอยาบ้าอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาเมื่อวานพันตำรวจโทณรินทร์ ไรสวัย ซึ่งเป็นสารวัตรสืบสวนสภ.บางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมกำลังฝ่ายสืบสวนจับกุมพระอธิการสิ ระวัฒน์สิริ วะ ทุตทโทอทุตทโนครับพี่น้อง คือพระอธิการสิริวัฒน์สิริ วะทุตทโน อายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางระจันพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด และอุปกรณ์ในการเสพครบครัน สืบเนื่องจากฝ่ายสืบสวนสภ.อินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีสืบทราบว่ามีพ่อค้ายาบ้า ได้นำยาบ้ามาจำหน่ายและได้มาแวะพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอบางระจัน จึงประสานชุดสืบสวนสภ.บางระจัน นำกำลังเข้าตรวจค้นที่ห้องพัก ซึ่งเมื่อผู้ต้องหาเห็นตำรวจ ก็รีบกลืนยาบ้า ลงไปในท้องทันทีครับ ทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้กลืนยาบ้าลงไปในท้องตั้งสิบเม็ด โดยก่อนหน้านี้ได้นำยาบ้าสองร้อยเม็ด ไปขายให้กับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางระจันโดยพระได้ขับรถยนต์มาซื้อ ในราคาเท่าไหร่นี่ประมาณ สองพัน บาท ก็ตกเม็ดละประมาณหนึ่งร้อยบาท เมื่อแยกย้ายกันตนก็มาถูกตำรวจจับกุมได้ดังกล่าว ก็คงจะซัดทอดไปแล้วครับว่าไปขายให้ใคร ต่อมาฝ่ายสืบสวนสภ.บางระจัน ได้เข้าตรวจสอบที่วัดดังกล่าว โดยแจ้งกับพระอธิการสิริวัฒน์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดว่ามีพ่อค้ายาบ้าเขารับสารภาพแล้ว ว่าได้ขายยาบ้าให้กับพระศิรวัฒน์ ซึ่งมีหลักฐาน เออการพูดการคุยการขายกันในไลน์ และเบอร์โทรที่คุยกันเห็นไหมครับไม่รอดนะครับ แต่พระศิรวัฒน์ก็ยังปฏิเสธ ไม่ยอมให้เจ้าที่ตรวจปัสสาวะ และไม่ยอมให้ค้นกุฏิ โดยถ่วงเวลาอ้างว่าปัสสาวะไม่ออก และก็รอโยมพ่อกับโยมแม่และญาติพี่น้องก่อน โดยได้ล็อกกุฏิไว้ไม่ให้ใครเข้า พร้อมทวงถามหาหมายศาล จนมีชาวบ้านกว่าประมาณห้าสิบคน ที่รู้ข่าวตามมากดดันตะโกนให้พระศิรวัฒน์ ไปตรวจปัสสาวะ ซึ่งชาวบ้านแจ้งว่านาสงสัยมาหลายปีแล้วนั่น เออสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าพระ รูปนี้น่าจะเสพยาบ้า อย่างไรก็ตามตำรวจก็สามารถนำตัวพระศิรวัฒน์ ขึ้นรถไปตรวจปัสสาวะได้ที่สภ.บางระจัน เบื้องต้นพบปัสสาวะ เป็นสีม่วง แต่พระศิรวัฒน์ก็ไม่ยอมรับ อ้างว่าสีม่วงมันเกิดจากการกินยาอย่างอื่น ไม่ได้เกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้เกี่ยวกับยาบ้า แต่ยังไงก็ไม่รอดครับพี่น้อง ทีนี้ไปค้นในกุฏิก็ยังไปเจอยาบ้าอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด เออไปค้นเรียบร้อยครับ ได้ยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด มีปืนไฟแช็กอีกสองกระบอก และอุปกรณ์ในการเสพยาบ้าอยู่ในกระติกน้ำ จึงคุมตัวพระศิรวัฒน์ ขึ้นรถไปสึกก่อนที่จะพาไปสอบสวนที่สภ.บางระจัน โดยพระศิรวัฒน์ รับสารภาพว่าได้ซื้อยาบ้าจากพ่อค้าคนนั้นจริงๆ เพื่อที่ เอาไปทำอะไรล่ะ เออแกบอกว่าแกไม่ได้ไปขายต่อเอาไว้เสพ เสพคนเดียว แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะซื้อจำนวนมาก และซื้อบ่อย น่าจะมีการเอาไปขายต่อให้เยาวชน หรือให้พระในวัดเดียวกัน หรือไปขายต่อที่ ให้กับพระกับเณรที่วัดอื่น อันนี้เราก็ต้องหาพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะมัดตัว พระรูปนี้ ให้ติดคุกได้นานๆนี่แหละครับ แต่ตอนนี้แกยอมรับแล้วว่าแกซื้อมาเสพจริง แต่ไม่ได้นำไปขายให้ใคร ถ้าบอกว่าเสพโทษก็จะเบา ถ้าขายต่อโทษก็จะหนัก ตอนนี้แกยอมรับว่าแค่เสพ แต่ว่าก่อนที่ จะนำไปตรวจปัสสาวะแกก็ไม่ยอมนะช่วงนั้น พอตรวจเจอ เป็นสีม่วงแกก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับยาบ้า มันน่าจะเกี่ยวกับยาชนิดหนึ่งที่อาตมากินเข้าไปว่าสัน แต่ในที่สุด ก็จำนนต่อหลักฐาน เออยอมรับว่าตัวเองเสพ